สนทนายามเย็นวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน ที่มันต่ำเกินไป ซึ่งมันเป็นปัญหาที่พบได้ในผู้หญิงวัยใกล้หมดประจำเดือนอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งมันทำให้เกิด ภาวะ เอสโตรเจน dominant นะคะ คือเอสโตรเจนโดดเด่นนะ ซึ่งมันมีผลกระทบมากมายนะคะ เช่นตั้งแต่ประจำเดือนมาไม่ปกตินะ อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายนะคะ นอนไม่หลับอะไรเงี้ยนะคะ สาเหตุหลักอะของโปรเจสเตอโรนต่ำเนี่ยนะคะ ก็คือ อันแรกเลยอะก็คือเราไม่ตกไข่อะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความเครียดเรื้อรังนะคะ เรานอนน้อยหรือมีภาวะถุงน้ำในรังไข่ PCOS อะนะคะ หรือว่ามีรอบเดือนผิดปกติอะไรเงี้ยนะคะ หรืออีกทีหนึ่งก็คืออายุเพิ่มขึ้น คืออายุประมาณแบบ บางคนเนี่ยเป็นตั้งแต่ 35 ปี ขึ้นไปเลยอะนะ ที่อาการตกไข่จะไม่สม่ำเสมอ มันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ชีวิตของเรามายังไงอะนะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีประจำเดือนอยู่ แต่ว่าการตกไข่ไม่สมบูรณ์อะนะ ก็ทำให้มีโปรเจสเตอโรนเนี่ยต่ำลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ หรืออีกทีหนึ่งซึ่งเป็นกันมากเลยในสมัยนี้คือความเครียดเรื้อรัง จนกระทั่งมีคอร์ติซอลสูงตลอดเวลาแบบนั้นน่ะนะคะ คือ ร่างกายเราเนี่ยใช้วัตถุดิบเดียวกันเลยอะนะคะ เพื่อที่จะสร้าง เขาเรียกอะไรอะคอร์ติซอลแล้วก็โปรเจสเตอโรน ทีนี้เนี่ยถ้าร่างกายเครียดเนี่ยนะมันก็จะไปขโมย วัตถุดิบเนี่ยนะคะมาสร้างคอร์ติซอลแทนนะมันก็ทำให้ balance โปรเจสเตอโรนเนี่ยมันก็ต่ำลงนะคะหรืออีกทีก็คือไข่ไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือออกกำลังกายหนักเกินก็คือความเครียดอย่างหนึ่ง อันนี้เราน่าจะรู้กันนะคะคือหรืออีกทีถ้าเราไขมันต่ำมากๆอ่ะผู้หญิงเขาถึงได้บอกว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยห้าม lean ตลอดปีอ่ะมันต้องมีช่วงที่เราต้องแบบ มีเนื้อมีหนังขึ้นมาบ้างอ่ะนะคะคือถ้าเกิดว่าไขมัน ในร่างกายมันต่ำมากอะไรเงี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ควบคุมอาหารอย่างหนักหรือว่าออกกำลังกายอย่างหนักอะไรเงี้ยนะคะมันก็ ร่างกายก็อาจจะหยุดตกไข่อ่ะนะแล้วก็โปรเจสเตอโรนมันก็จะลดลงไปโดยปริยายหรือประเภทใช้ยาคุมบางประเภทอะไรเงี้ยคืออาการที่เราโปรเจสเตอโรน ต่ำเนี่ยมันมีหลากหลายมากมายเลยอ่ะมีตั้งแต่รอบเดือนผิดปกติรอบเดือนสั้นลงปวดท้องประจำเดือน อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับ อะไรอ่ะ มีสิวก่อนมีประจำเดือนอันนี้ก็ไม่อยากจะนับมากนะทีนี้เนี่ย วิธีการที่เราเพิ่มโปรเจสเตอโรนเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำได้ด้วยการหนึ่งเลยอะกินอาหารที่มันควรจะกินเช่นไขมันดีนะไขมันดีมันก็ไปลดอาการอักเสบภายในคิดง่ายๆนะคะพวกอะโวคาโดน้ำมันมะกอกอะไรพวกเนี้ยนะคะพวกผักใบเขียวกินเข้าไปเถอะนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลมากเกินน้ำตาลมากเกินมันก็มี ความเครียดภายในเนอะมันก็มีอาการอักเสบภายในอะไรประมาณนี้อีกอย่างหนึ่งที่ อยากจะแนะนำนะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในวัยแบบ50 อัพอะไรเงี้ยนะก็คือ ให้กินอันนี้ เห็นไหม Ashwagandha Ashwagandha นะ มันลดเครียดนะคะมันลดความเครียดได้แล้วมันก็ทำให้ร่างกายเนี่ยผลิตโปรเจสเตอโรนมากขึ้นนะคะมันก็เหมาะสำหรับคนที่มีโปรเจสเตอโรนต่ำจากความเครียด นอนไม่พอหรือว่ามีรอบเดือนไม่ปกติประมาณนั้นนะคะส่วนใหญ่อะก็จะกินตามโดสที่เขาให้เลยนะไม่รู้แล้วแต่ยี่ห้อเหมือนกันนะอย่างยี่ห้อเนี้ยก็จะกิน2แท็บเล็ตก็จะกินก่อนนอนนะมันก็ช่วยให้แบบ ช่วยให้คอร์ติซอลมันลดลงไปบ้างอะไรเงี้ยคือร่างกายมันจะไม่ไปแย่งวัตถุดิบไปใช้อะนะมันก็ทำให้โปรเจสเตอโรนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นโดยธรรมชาติใช่ไหมคะแล้วมันก็เป็นการปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงทำจริงแล้วมันทำให้เรานอนหลับลึกอะถึงได้บอกว่าให้กินตอนเย็นก่อนนอนนะคะมันก็ทำให้พอเราพักฟื้นแล้วอะฮอร์โมนมันก็ จะดีขึ้นนะคะจริงๆแล้วอันเนี้ยนะสมัยก่อนนะไม่เคยรู้จักเลยนะจนกระทั่งมาสมัยใหม่เนี้ยนะที่เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยสำหรับคนที่อายุ ในวัย perimenopause อะโอเคค่ะ